เราชาวพิจิตรเรามาอุทิศรวมจิตแรงกายช่วยกันจรรโลงให้สามัคคีอย่ามีเสื่อมคลาย
วันที่ 29 มีนาคม พุทธศักราช 2564 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลจังหวัดพิจิตร ณ ที่ทำการศาลจังหวัดพิจิตร ตำบลคลองคะเชน อำเภอเมืองพิจิตร จังหวัดพิจิตร โดยมีนายรังสรรค์ตันเจริญ ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร นางเมธินีชโลธร ประธานศาลฎีกา นายเริงศักดิ์วิริยวงศ์ อธิบดีผู้พิพากษาภาค 6 นายพงเดช วานิชกิตติคุณ เลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรม นายธานินทร์อินน้อย ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดพิจิตร พร้อมข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรม และประชาชน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ โดยพสกนิกรพร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลือง พร้อมโบกธงพระปรมาภิไธยวปร และธงพระนามาภิไธยสท และชูพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงฉายกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี อันเป็นการแสดงความจงรักภักดี พร้อมเปล่งเสียงถวายพระพรทรงพระเจริญ ดังกึกก้องต่างปลื้มปิติที่ได้ชมพระบารมี
แดนสะหลวงนั่นคือบึงหลวงสีไฟบัวเด่น ถ้ำชาละวันที่ได้เห็น หลวงพ่อเพชรเป็นมิ่งขวัญ